วันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสาม นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นเมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย สิบเอ็ด ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัตวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณห้องจอห์นอดัมซาลอน ชั้นหนึ่งโรงแรมที่ประทับบอสตันฮาร์เบอร์ โดยมีผู้บริหารระดับสูงของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ราม ซาซิกแซคคาราน และศาสตราจารย์นายแพทย์ไมเคิล โรเซนแบร์ก เฝ้ารับเสด็จ จากนั้นศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัตวรขัตติยราชนารี ทรงรับฟังการบรรยายเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนายา โดยใช้วิทยาการที่ทันสมัยในการตรวจสอบความปลอดภัยและออกสู่การใช้ได้เร็วขึ้น ซึ่งในวันนี้เป็นการบรรยายโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงของสหรัฐอเมริกา โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ราม ซาซิกแซคคาราน อาจารย์จากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ เอ็ม ไอ ที และอดีตผู้อำนวยการฝ่ายโครงการร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและ เอ็ม ไอ ที ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ และผู้ก่อตั้งบริษัทยาอีกหลายแห่งเช่น โมเมนตาฟาร์มาซูติคอน เซลลูเลียนฟาร์มา และบริษัททวิตเทอร่าฟาร์มาซูติคอน โดยเนื้อหาการบรรยายของศาสตราจารย์ดอกเตอร์ราม ซาซิกแซคคาราน สามารถสรุปได้ดังนี้ ในอดีตที่ผ่านมาก่อนการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กระบวนการที่จะนำยาขึ้นทะเบียนจะมีหลายขั้นตอน ซึ่งต้องผ่านการศึกษาทางด้านคลินิก และใช้เวลาหลายปีมีค่าใช้จ่ายสูง แต่ในปัจจุบันวิทยาศาสตร์กำกับดูแลยา Regulatory Science มีความก้าวหน้า จึงทำให้สามารถคัดเลือกตัวชี้วัดทางชีวภาพที่แม่นยำ โดยไม่ต้องอาศัยการดูจากอาการคนไข้แต่อย่างเดียว นอกจากนี้ วิทยาการดังกล่าวยังสามารถนำมาใช้ในการควบคุมคุณภาพในการผลิตยาในแต่ละขั้นตอน โดยได้ยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่มีการปนเปื้อนในการผลิตยาที่นำไปสู่การเสียชีวิตของผู้ป่วย และได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาตรวจสอบแก้ไขได้ในเวลาสั้นเพียงประมาณหนึ่งเดือน ก็สามารถตรวจพบสาเหตุการตายของคนไข้ได้ จากตัวอย่างนี้ทำให้องค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา สามารถปรับเปลี่ยนแนวทางจากรูปแบบเดิม มาอาศัยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มารองรับในการรับมือกับวิกฤตการณ์ด้านสาธารณสุข นอกจากนั้น วิทยาการดังกล่าวยังสามารถนำมาใช้ในการลดระยะเวลาการพัฒนายาชีววัตถุ ชนิดโมโนโคลนอลแอนติบอดีที่โดยปกติจะใช้เวลาตั้งแต่การพัฒนาเซลล์ต้นแบบ ไปจนถึงการทดสอบทางคลินิกระยะที่หนึ่ง จากประมาณ สอง ปี ลดลงเป็นประมาณ สี่ถึงหก เดือนเท่านั้น จากนั้นศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ไมเคิลโรเซนแบร์กได้กล่าวถึงการพัฒนายารักษาโรคมะเร็งชื่อ เพมโบลิซูแมบ ซึ่งเป็นนวัตกรรมยาแนวใหม่ที่มุ่งเป้าส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ให้สามารถต่อสู้กับโรคมะเร็งได้ โดยในขณะที่ดำรงตำแหน่งรองประธานอาวุโส ฝ่ายวิจัยของบริษัทเมิร์กได้มีส่วนผลักดันให้เกิดการเข้าถึงของยาที่ได้จากนวัตกรรมก่อนการขึ้นทะเบียน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคนไข้อย่างทันท่วงที ตามแนวทาง Expanded Access หรือ Compassionate Use โดยอาศัยหลักการพิจารณาถึงความเสี่ยงของผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการรักษาเทียบกับความเสี่ยงที่เกิดจากยา นอกจากนี้ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี ยังทรงนำทีมนักวิจัย จากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โดยรองศาสตราจารย์ดรมยุรีเฟื่องทอง และดรเฉลิมชัยอาจประดิษฐ์ นำเสนอความก้าวหน้าในการวิจัยและพัฒนายาชีววัตถุคล้ายคลึงทรัสทรูซูแมบสำหรับการรักษาโรคมะเร็งเต้านม รวมถึงศักยภาพในด้านบุคลากร อาคารสถานที่ และเครื่องมือวิจัย ในการพัฒนาและตรวจสอบคุณภาพยาชีววัตถุ
It's a great honor and privilege for me to work with Her Royal Highness Princess Chulabhorn, which I've been doing so for the last two decades. Especially the last five years, to see the amount of progress that's been made at the Chulabhorn Research Institute and the network during the post-COVID nineteen challenges and everything that's come out after that has been extraordinary. I'm very happy to see the progress. I'm excited to see the potential, and I truly believe that impactful work will continue to happen at the Chulabhorn Research Institute.
เนื่องจากว่าในสถานการณ์ระยะยาวเนี่ยครับการการใช้ยาเนี่ยจะต้องมีการเข้าถึงมากขึ้นยาต่างๆมีการผลิตและก็มีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นแต่เดิมเนี่ยราคายาก็จะมีการเมื่อนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยจะราคาสูงประชาชนจะเข้าถึงยากนะครับแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยแต่เดิมเนี่ยองค์กรที่เกี่ยวข้องในการผลิตยาเนี่ยเราไม่มีจริงจังนะครับส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะผลิตเมื่อ ปลายน้ำแล้วนะครับเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปนะครับแต่ไม่มีการวิจัยตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเล็งเห็นความสำคัญนี้นะครับก็ร่วมผลักดันแล้วก็มีหน่วยงานที่อยู่ในกำกับดูแลของกระทรวงสาธารณสุขก็คือสำนักงานคณะกรรมอาหารและยานะครับก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยแนะนำแล้วก็เข้าไปร่วมพัฒนาทำให้เกิดการผลิตยาของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้นะครับทางสถาบันเนี่ยมีการวิจัยตั้งแต่ต้นน้ำนะครับตั้งแต่การผลิตสารตั้งต้นจะไปจนถึงการผลิตจนได้อุตสาหกรรมยาและได้ผลิตภัณฑ์ยาที่สามารถจำหน่ายให้กับประชาชนได้ซึ่งอันนี้ระยะยาวจะทำให้เกิดราคายาที่ถูกลงนะครับการเข้าถึงยามากขึ้นประชาชนก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับรวมทั้งเกิดความมั่นคงด้านยา
จึงนับเป็นพระกรุณาธิคุณในโอกาสที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีทรงรับฟังการบรรยายเรื่องแนวทางการพัฒนายาโดยใช้วิทยาการที่ทันสมัยในการตรวจสอบความปลอดภัยและออกสู่การใช้ได้เร็วขึ้นในครั้งนี้ จะนำไปสู่การเข้าถึงยาที่มีคุณภาพของประชาชนชาวไทยสมดังพระปณิธาน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา
To study and approve. It's taken fifty years.